แจ้งเตือนวันนี้วันสุดท้ายจ่ายสงเคราะห์ขาดส่งค้างสามเดือนติดต่อกัน สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ครับ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้อง สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับที่จะต้องจ่ายสงเคราะห์ที่ขาดส่งค้างสามเดือนย้อนหลังนะครับเดือนธันวามกรากุมภานะครับยอดเงินก็คือ เจ็ดร้อยสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับพี่น้องอสมไลน์มาถามหมอชาติตั้งแต่เช้าเลยนะครับว่าวันนี้ยังส่งได้ไหมยังส่งทันไหมนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องต้องรีบส่งเลยนะครับไม่งั้นจะเสียสิทธิ์นะครับหมอชาติก็เลยต้องรีบมาทำคลิปแจ้งพี่น้องอสมนะครับ สำหรับพี่น้องอสมที่รับทราบข่าวแล้วก็ เห็นรายชื่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับ แจ้งเพื่อนด้วยนะครับเผื่อเพื่อนอสมเรายังไม่รู้จริงๆนะครับยังไม่ได้รับทราบจริงๆนะครับถ้าเขาจะ ประสงค์นะครับ รักษาสิทธิ์ไว้นะครับก็รีบนะครับโอนเงินเข้าบัญชีธกสของสมาคมนะครับหมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า สอง สอง ห้า ห้า นะครับ โดยโอนยอด เจ็ดศูนย์สามจุดห้าศูนย์ นะครับยอดนี้เท่านั้นนะครับยอดให้ตรงนะครับไม่โอน ต่ำกว่านี้ไม่โอนมากกว่านี้นะครับ โอนภายในวันนี้นะครับแล้วก็รีบแจ้งนะครับทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า นะครับหรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้นะครับติดต่อทาง ไลน์ด้วยเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับแจ้งหรือว่าแจ้งในกลุ่มอสมกลุ่มฌกสอสมหรือแจ้งเจ้าหน้าที่รพสตก็ได้นะครับเขาจะได้ช่วยแจ้งสมาคมต่อไปแต่ว่าเงินต้องโอนภายในวันนี้นะครับไม่งั้นจะเสียสิทธิ์เลยนะครับ สมาคมก็จะ แจ้งรายชื่อไปยังคณะกรรมการเพื่อให้คัดชื่อออกจากการเป็นสมาชิกนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับพี่น้อง สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับ หมอชาติก็หวังว่าพี่น้องก็คงจะโอนกันเกือบ หมดแล้วนะมั้งครับน่าจะเหลือน้อยแล้วแหละครับแปลว่าเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงวันนี้ก็เลย มาทำคลิปแจ้งพี่น้องอสมนะครับแจ้ง ให้ดูแลกันนะครับประธานอสมครับประธานหมู่บ้านประธานตำบลหรือว่าประธานอำเภอจังหวัดก็ประชาสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วก็ฝากกระซิบซ้ำย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าให้ดูแลกันนะครับ เฉพาะพี่น้อง สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า คนนี้นะครับที่จะต้องจ่ายย้อนหลังสามเดือน เจ็ดร้อยสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับโอนเข้าบัญชีธกสเท่านั้นนะครับภายในวันนี้ โอนออนไลน์นะครับโอนออนไลน์ไม่ต้องไปที่ธนาคารนะครับโอนออนไลน์ แล้วเราก็จะมีหลักฐานเป็นสลิปนะครับเก็บไว้นะครับเก็บภาพไว้ นะครับแล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรายังรักษาสิทธิ์คือโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับอย่าลืมนะครับแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับหมอชาติจะได้มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากพี่น้องอสมอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับหากท่านมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับหมอชาติจะมาอ่านแล้วก็จะตอบคำถามพี่น้องนะครับฝากถึงพี่น้องนะครับที่สอบถามหมอชาติมากระซิบซ้ำย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้ยังโอนทันนะครับที่ถามมาใน ใต้คอมเมนต์ YouTube บ้างใน ไลน์ บ้างนะครับโอนโอนทันครับโอนทันนะครับภายในวันนี้นะครับก่อนเที่ยงคืนนี้นะครับ เจ็ดศูนย์สามจุดห้าศูนย์ บาทนะครับเข้าบัญชีธกสของสมาคมนะครับเราจะได้รักษาสิทธิ์ไว้นะครับพี่น้องครับดูแลกันนะครับอย่าทิ้งกันนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันแล้วก็บอกข่าวเล่าแจ้งนะครับบอกกล่าวกันนะครับสิ่งอันไหนดีๆนะครับก็แจ้งกันสิ่งอันไหนที่เห็นว่าไม่ดีแล้วก็ตักเตือนกันนะครับ เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างพี่อย่างน้องนะครับเราก็มีเวลาที่จะ มาสร้างสรรค์ผลงานดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับทุกคนนะครับให้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะครับเดือนหน้านี้ก็จะเป็นเดือนมีนาคมแล้วนะครับก็มีวันของพี่น้องอสมนะครับเป็นวันอสมแห่งชาตินะครับก็อย่าลืมนะครับ หน้าที่อสมนี่เป็นจิตอาสาและก็เป็นหน้าที่ที่ มีเกียรตินะครับ เราได้ทำหน้าที่ก็เกิดความภาคภูมิใจนะครับหมอชาติก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมทุกท่านทุกคนเลยนะที่มาถึงจุดๆนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องอสมทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอชาติมาโดยตลอดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ